สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆ คุณครูชื่อนางสาวฐานิดาเนินแสง ชื่อเล่นว่าครูจิ๋มสอนอยู่ชั้นอนุบาล 2/3 โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลทับมา วันนี้มาเจอกับเด็กๆอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์ที่ 32 หน่วยการเรียนรู้เรื่องสาระแห่งสีสัน คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องแรกเลยนะคะ ชื่อสี เด็กๆ สีเป็นลักษณะของแสงที่ปรากฏแก่สายตาเรา มีชื่อเรียกต่างๆกันมากมาย เช่น สีเหลือง สีแดง สีดำ สีขาว สีน้ำเงิน สีเขียว สีฟ้า สีชมพู สีม่วง แล้วก็สีส้มนะคะ สีแต่ละสีก็มีความหมายที่แตกต่างกันออกไป และสามารถใช้เป็นสัญญาณบอกให้รู้ความหมายได้ เช่น สีแดงใช้ในสัญญาณไฟจราจร ที่แปลว่าให้หยุดค่ะ สีขาว ก็ใช้ในธงชาติไทย ที่แปลว่าศาสนาไงล่ะคะเด็กๆ มาค่ะเด็กๆ มาต่อกันที่ประเภทของสี เด็กๆ สีสามารถแยกออกเป็น2ประเภท คือสีธรรมชาติ และสีที่มนุษย์สร้างขึ้น เด็กๆมาดูสีที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติกันก่อนนะคะ ก็จะเป็นสีที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น สีของแสงอาทิตย์ สีของรุ้งกินน้ำ และสีที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือได้สังเคราะห์ขึ้นนะคะ ก็อย่างเช่น สีเทียน สีไม้ สีน้ำ สีฝุ่น และสีโปสเตอร์ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราไปต่อข้อต่อไปเลยนะคะ
มาค่ะเด็กๆ มาต่อกันที่สีที่ได้จากธรรมชาติ เด็กๆ สีจากธรรมชาติก็คือสีที่ได้จากการสกัดจากวัตถุดิบธรรมชาติ ผ่านการพิจารณาในเรื่องส่วนประกอบ กรรมพิธีการผลิต ความบริสุทธิ์และอื่นๆ จนแน่ใจว่าปลอดภัยต่อการบริโภค เช่น สีเขียวที่ได้จากเตยหอม สีเหลืองได้จากฟักทอง สีเหลืองที่ได้จากดาวเรือง สีแดงได้จากมะเขือเทศ และสีแดงที่ได้จากกระเจี๊ยบแดง มาค่ะเด็กๆมาต่อกันที่แม่สีและการผสมสีได้3สี เด็กๆแม่สีหมายถึงวัตถุที่มีสีอยู่ในตัว ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน3สีคือ สีน้ำเงิน สีแดง สีเหลือง แต่ถ้าเด็กๆนำสีมาผสมเข้าด้วยกัน เด็กๆก็จะได้สีแบบนี้เรามาดูกันค่ะ ถ้าเด็กๆนำสีเหลืองผสมกับสีน้ำเงิน เด็กๆก็จะได้สีเขียวค่ะ แต่ถ้าเด็กๆนำสีเหลืองผสมกับสีแดง เด็กๆก็จะได้สีส้ม และถ้าเด็กๆนำสี แดงมาผสมกับสีน้ำเงิน เด็กๆก็จะได้สีม่วงค่ะ แต่ถ้าเด็กๆนำสีขาวมาผสมกับสีแดง ซึ่งเป็นแม่สี เด็กๆว่าจะเกิดสีอะไรคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆก็จะได้สีชมพูไงล่ะคะ ฝากเด็กๆไปฝึกผสมสีแล้วก็สังเกตกันด้วยนะ
มาค่ะเด็กๆมาต่อกันที่ประโยชน์และโทษของสี เด็กๆสีสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้มากมายเช่นใช้ตกแต่งบ้าน ใช้แสดงสัญลักษณ์ ใช้ผสมอาหารซึ่งเราต้องรู้จักเลือกใช้จึงจะเกิดประโยชน์มากที่สุด สีนอกจากจะมีประโยชน์แล้วยังมีโทษด้วยนะคะเด็กๆเช่นถ้าใช้สีที่ไม่ใช่สีผสมอาหารถ้าเรานำไปรับประทานจะเสียชีวิตได้เลยนะคะเด็กๆหรือสีที่มีความสว่างมากๆอาจจะทำให้แสบตาครูก็ฝากเด็กๆระมัดระวังกันด้วยนะคะ และฝากเด็กๆไปฝึกทดลองการผสมสีแล้วก็ฝึกสังเกต เกี่ยวกับสีกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบเท่านี้แล้วเจอกันที่คลิปหน้านะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ